ที่ใดมีรักที่นั่นย่อมมีทุกข์ สัจธรรมข้อนี้ เฮาทุกคนต่างก็รู้รู้กันดี เมื่อความรักต้องพรากจาก อย่างเช่นเรื่องราวของเฮาในมื้อนี้ ที่สิได้หยิบยกเอามาเล่าสู่ทุกๆท่านได้รับฟัง เรื่องราวเกิดขึ้นจากตำนานที่เล่าขานมานานนมจนนมย่าน เอ้ย บ่แม่น การรอคอยคนรักของผีสาวที่ต้องจากไปอยู่คนละโลก แบบบ่ได้กล่าวคำอำลาต่อคนรักของเธอ น่าเห็นใจเธอมากๆเลย ผีเธอคนนั้นก็คือ แม่นากพระโขนงที่เฮาคุ้นเคยกัน แต่ในครั้งนี้ แม่นาคสิได้พ้อกับนายฮ้อยกระจ้อยร่อย ซึ่งความสับสนอลหม่านก็ได้บังเกิดขึ้น เมื่อบังเอิญว่าหน้าตาของนายฮ้อยนั้นไปละม้ายคล้ายคลึงกับไอ้มาก สามีสุดที่เลิฟของเธอนั่นเอง บ่เว้าหลายยายห่าง มาเข้าสู่เรื่องราวกันได้เลย เรื่องราวก็มีอยู่ว่านางนาคกับไอ้มาก เป็นคู่รักที่รักกันแบบสุดๆ น้ำตาลเรียกพี่เลยก็ว่าได้ อยู่ๆมา ไอ้มากก็จำต้องไปรับใช้ชาติที่ชายแดนไทยเขมร อุ้ย ยุคเดียวกันบ่น้อนี่ สรุปก็คือออกรบรับใช้ชาตินั่นล่ะเนาะ นางนาคที่รอคอยอยู่บ้านอย่างเดียวดายกับลูกในท้องที่ตั้งครรภ์ในตอนที่สามีของเธอจากไป เมื่อเวลาผ่านไป นางนาคก็ถึงเวลาคลอดลูก แต่เธอบ่สามารถที่จะคลอดออกมาได้ เพราะยุคสมัยนั้นน่ะนะ มันบ่มีเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัยคือซุมื้อนี้ ซุมื้อนี้นั่นเลือกมื้อเกิดก็ได้ บ่จำเป็นต้องคลอดเอง นัดมื้อผ่าก็ได้ เฮ็ดให้นางนาคนั้นต้องออกลูกมาตาย ที่ชาวบ้านเอิ้นกันว่าตายท้องกลมนั่นเอง หลังจากตายไปแล้วด้วยความผูกพันในความรักที่มีต่อไอ้มาก เฮ็ดให้วิญญาณของนางนาคนั้นยังวนเวียน <laughs> และรอคอยการกลับมาของไอ้มากอยู่ ทุกค่ำคืน เสียงโหยหวนคร่ำครวญ เสียงเพลงขับกล่อมลูก ดังแว่วไปกับสายลม จนชาวบ้านแถวนั้นน่ะบ่ได้หลับบ่ได้นอน เพราะว่าย้านในความหลอนของผีนางนาคนั่นเอง วิญญาณของผีนางนาคนั้นได้ออกเดินตามหาสามีในยามค่ำคืน เสียงหมาเห่าหอน ฟังดูแล้วก็ขนแขนสแตนอัพอีหลี มีหมาหอนนำเด้ นั่นล่ะค่ะ ยิ่งนานวันผีแม่นากก็ยิ่งทวีความเหี้ยน นางออกตามหาสามี บางคนก็เห็นแม่นากยืนรอคอยสามีอยู่ท่าน้ำ อุ้มลูกน้อยไว้แนบอก ผู้คนที่สัญจรไปมาต่างหวาดผวาบรืย ระหว่างนั้นเอง นายฮ้อยกระจ้อยร่อยของเฮาก็ได้นำขบวนค้าควายเดินทางมาถึงเขตพระโขนง เขาเป็นคนต่างถิ่นจึงหาได้รู้ไม่ว่าผีแม่นากนั้นกำลังอาละวาดอย่างหนัก
โอ้ย บรรยากาศคือวังเวงจั่งซี้ล่ะน้อ แบบนี้มันชวนขนลุกอีหลี พวกมึงสามโตค่อยค่อยย่างมาแหน่ อย่าฟ้าวถิ้มกูเด้อ ไปไหนมาไหนนำกันเด้อไอ้เพื่อนยาก
นั่นล่ะค่ะ สมกับคำเพิ่นว่า คนเดียวหัวหาย สองคนเพื่อนตาย แต่นี่หนึ่งคนกับอีกสามควายเพื่อนตาย แบบนี้ก็ลงโตสุดๆคือกัน ในค่ำคืนอันวังเวง หมาหอนแถวพระโขนง นายฮ้อยกระจ้อยร่อย เดินนำขบวนควายสามตัวไปตามทาง เพิ่นก็พึมพำขึ้นมาในใจทันที โอ้ย บักห่ามึงเอ้ย หมาหอนจั่งแม่นฮ้องปานฮ้องหมอลำแท้น้อ ข้อยย้านอยู่เด้ ควายเอ้ย มึงจะมาใกล้กูหลาย เดี๋ยวเหยียบตีนข้อยอีก นั่นล่ะค่ะ ความกลัวมันบ่ปรานีไผอีหลี ควายสามตัวหันมามองทำตากลมๆ เฮ็ดกอดกันคือหยังเด็กน้อยย้านผี เอาอีกแล้วนายกู เดินพาเฮามาตายบ่บาดนี้เอ้ย ผ่านทุ่งกุลากูว่าแล้งแล้ว มาพ้อทุ่งพระโขนงมาพ้อผีอีกโอ้ย ทันใดนั้นผีแม่นากก็ปรากฏกายขึ้นยืนอุ้มลูกอยู่ริมคลองพระโขนง เบิ่งแล้วก็ขนลุกอีหลี สายลมแว่วมาเอื่อยๆ เสียงนางเฮกล่อมลูก น่าขนลุกขนชัน
มาก มากเอ้ย มึงกลับมาแล้วบ่ กูคอยมึงโดนหลายปีแล้ว พี่มากคะเมียคิดถึงพี่จังเลย
นั่นล่ะค่ะ เสียงฮ้องอันโหยหวนชวนสยิวก็แว่วเข้าโสตประสาทของนายฮ้อยกระจ้อยร่อย ขนก็ลุกขึ้นชันทันที
เอ้ย กูแม่นหมากเด้อ กูนายฮ้อย ฮ้อยกะจ้อยร่อย นำควายสามตัวนี่มาเทิงนั่นละ
บ่บ่มึงบ่ต้องมาตั๋วกู มึงพี่มากของกูแน่นอน มึงสิไปไส กูบ่ยอมปล่อยมึงไปอีกแล้ว พี่มากค่ะ
ด้วยความรักและคิดฮอดอย่างหลาย นางจึงได้เข้าไปหาและเชื้อเชิญให้นายฮ้อยนั้นไปพักกินข้าวอยู่กระท่อมร้างของนาง
เออ อิ่มอร่อยแท้ข้าวฝีมือผีนี่ก็แซ่บเด้เนาะ สั่งหัวมันเถาะแม่นย้านแต่ความหิวก็มาก่อน แม่นบ่พวกมึงทั้งสามตัวมึงกินนำกูบ่
หลังจากกินข้าวฝีมือผีนางนาคแล้ว นายฮ้อยกะจ้อยร่อยของเฮาก็สิขอลาจากนางไป
เออผมผมขอบคุณคุณมากนะคุณนาค เออ แบบว่าผมผมอิ่มแล้วผมผมจะลากลับแล้ว
นั่นล่ะค่ะ ทันใดที่นางนาคฮู้ว่านายฮ้อยสิจากไป นางก็บ่ยอม นางนาคตาแดงก่ำ เส้นผมยาวสยาย มือยืดยาวลงมาอ้อมใต้ถุนบ้าน ควายสามตัวสะดุ้งกอดกันด้วยความหวาดกลัว
<laughs> กูไม่ให้มึงไป <laughs> มึงคือผัวกู <laughs>
ในระหว่างที่นายฮ้อยกระจ้อยร่อย ตกอยู่ในสภาพลำบาก ทันใดนั้น เสียงโห่ดังมาพร้อมคบเพลิง ชาวบ้านกับหมอผีหัวโล้นนุ่งดำบุกเข้ามา หยุดเดี๋ยวนี้นางผีอุบาทว์ วันนี้เจ้าสิต้องสิ้นฤทธิ์ แต่บ่ทันได้สิ้นคำ นางนาคยื่นแขนยาวคว้าคอหมอผีหักดังกรอบ ชาวบ้านต่างวิ่งหนีปานเฮือนถล่ม เอ้ย กูบอกแล้ว กูบอกแล้ว หมอผีห่วยแตกแท้ ท่ามกลางความโกลาหลวุ่นวาย ขณะที่ผีนางนาคกำลังอาละวาดอย่างหนัก ชาวบ้านก็แตกตื่นหนีกระเจิดกระเจิงไป หมอผีก็ถูกฆ่าตายในพริบตา ทันใดนั้นก็ปรากฏร่างหลวงตาชราก้าวออกมาพร้อมไม้เท้านั่งเทศนาอยู่หน้าบ้านร้างของนางนาค นาคเอ้ย ความฮักแท้บ่แม่นการกักขัง หากมึงฮักมึงก็ให้ปล่อยวาง ทันใดนั้น นางนาคก็น้ำตาไหลนั่งอุ้มลูกก้มหน้าพนมมือด้วยความสำนึก
<laughs> แต่ว่าข้าก็ฮักผัวของข้าเด้ละเจ้าค่ะ <laughs> หลวงตา
นั่นล่ะค่ะ ความพลัดพรากจากคนที่ฮักนี่ มันทุกข์แท้อีหลี บ่มีไผโดนกับตัวก็บ่เข้าใจ ในขณะนั้นนายฮ้อยก็ได้ออกตามหานายมากจนได้เจอและนำพากลับมาที่คลองพระโขนง นางนาคเห็นผัวแท้จริง น้ำตาก็ไหลโฮโอบกอดไอ้มากครั้งสุดท้าย ควายสามตัวยืนมองตาแดงก่ำน้ำตาไหลซึ้งในความฮักของทั้งสองคน นาคจ๋าพี่ขอโทษ พี่ไปรบที่ชายแดน เขมรมันบ่เซารบจักเทื่อก็เลยบ่ได้มา ขอโทษนะจ๊ะที่รัก พี่กลับมาแล้ว <laughs> ต่อไปเราจะไม่พรากจากกันอีกชั่วนิรันดร์ แม้นว่าเธอจะเป็นผี พี่ก็จะรัก <laughs> นั่นล่ะค่ะ ความฮักแท้ของทั้งสอง น่าประทับใจอีหลี นายฮ้อยกระจ้อยร่อย และควายสามตัวเห็นแล้วก็ปลื้มใจ เออ พวกมึงอย่าซึ้งหลาย ข้อยก็น้ำตาสิไหลตามแล้วเด้อ เสียงหัวเราะทั้งน้ำตาของชาวบ้านปนเสียงฮ้องของควายดังม้อม้อ ซึ้งในความรักของทั้งสอง